สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้พามาอัปเดตแปลงข้าว 983 อายุ 45 วันพอดีนะฮะก็หลังจากที่ใส่ปุ๋ยหนที่ 2 ไปเมื่อตอนอายุ 40 วันพอดีนะครับผมก็หลังใส่ปุ๋ยตอนนี้ก็ตอบสนองต่อการกินปุ๋ยค่อนข้างดี จะเห็นสีเขียวสดใสเลยนะครับผมแล้วก็ฉีดพ่นสารไปแล้วนะฮะ ฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดหนอนเชื้อราไปแล้วนะครับผมก็ใส่เชื้อราใส่หนอนกอหนอนม้วนใบแล้วก็ที่ไม่ขาดเลยก็คือตัวอิสไบออนที่เติมนะครับผมตอนนี้ให้ดูข้าวนะครับผมก็คือลักษณะการแตกกอค่อนข้างใหญ่เนื่องจากว่า ตรงนี้มันมีส่วนบางนะครับผมมีส่วนบางเนาะนะครับผมข้าวก็เลยจะ กอค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับผมนี่นะฮะ ทีนี้นะครับผมการที่ เราใส่ปุ๋ยให้ไวนะครับผมแล้วก็ ไม่ขาดนะฮะต่อเนื่องด้วยแล้วก็มีการฉีดพ่นสารด้วยนะครับผมมันจะทำให้ข้าวนั้นเจริญเติบโตค่อนข้างสม่ำเสมอ มันจะทำให้เราดูแลง่ายขึ้นนะครับผมก็ มีคำถามจากหลายคนหลายท่านนะครับว่าเราควรใส่ปุ๋ยตอนไหนนะครับผมก็ช่วงที่เราใส่ปุ๋ยนะฮะหนแรกก็คือ 15-20 วันไม่ควรเกินนี้นะฮะไม่ควรเกินเนาะแล้วก็หนที่2ก็คือ35-40 วันนะครับผมไม่ควรเกินนี้เหมือนกันนะฮะเพื่อที่จะให้ข้าวนั้นตอบสนองต่อการกินปุ๋ยทีนี้ถามว่า มีคนถามว่าใส่ปุ๋ยกี่ครั้งนะครับผมส่วนใหญ่ผมใส่แค่2ครั้งนะฮะไม่ก็คือทั้งหมดเลยนะครับผมใส่กันแค่2ครั้งเนาะนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูแปลงนู้นก่อนนะฮะ แปลงนี้ก็จะเหมือนกันนะครับผมแต่เป็นคนละบิ้งกันนะครับผมก็ใส่ปุ๋ยนะใส่ไม่เกิน2ผมไม่เคยใส่3ครั้งนะฮะมีแต่ใส่2ครั้งทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวหนักข้าวเบาก็ยังใส่2ครั้งนะครับผมให้ดูตรงนี้นะครับผมโซนนี้จะข้าวจะหนาตาหน่อยนะครับผมมันก็เลยดูว่าข้าวนั้นค่อนข้างสีจะไม่เขียวเข้มเหมือนตรงที่มันเป็น ห่างๆเนื่องจากว่าตรงนั้นมันธาตุอาหารมันเพียงพอเนาะฮะตรงนี้ก็จะมีแบบอมเหลืองนิดนึงนะครับผมเอาให้ดูกันเนาะนะครับข้าวเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูแล ไวดูแลทันนะครับผมการเจริญเติบโตของมันจะไม่ห่างกันนะครับมันจะทำให้เกิดการเจริญการกินปุ๋ยการตอบสนองต่อการให้ปุ๋ยต่างๆนะครับผมมันค่อนข้างสม่ำเสมอทีนี้อาการดูแลของเรามันก็จะง่ายขึ้นนะครับการรักษาระดับน้ำก็มีส่วนสำคัญมากๆนะครับผมถ้าน้ำเราสูงเกินไป มันข้าวก็จะไม่ยอมแตกกอนะครับผมแม้แต่การใส่ปุ๋ยไปบางทีมันแทบจะไม่กินปุ๋ยเลยนะครับแล้วก็ ในช่วงที่ ฉีดพ่นนะครับผม มีคนถามว่าถ้าใส่เฉพาะปุ๋ยทางดินอย่างเดียวนะฮะมันจะได้ผลดีเท่าที่เราต้องฉีดฮอร์โมนฉีดปุ๋ยเกล็ดไหมอันนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าการใส่ปุ๋ยทางดินอย่างเดียวเนี่ยถ้าระบบรากมันดีหรือข้าวไม่มีการกระทบอะไรเลยทั้งปุ๋ยทั้ง กระทบอากาศทั้งกระทบในเรื่องของสารเคมีป้องกันกำจัดต่างๆเนี่ย มันก็พอใช้ได้ครับแต่ในเรื่องที่ผมมาแนะนำเนี่ยผมว่ามันต้องมีการกระแทกทางใบด้วยนะครับผมเพื่อที่จะกระตุ้นให้มันกินได้2ทางเนาะมันจะได้ผลที่ดียิ่งกว่านะครับผมบางทีพืชเนี่ยรับปุ๋ยทางดินอย่างเดียวรากส่งไม่ถึงครับ รากมันส่งไปไม่ถึงช่วงปลายนะครับผมมันก็เลยต้องให้ทางใบเพื่อที่จะเป็นทางลัดลงมาหาทางดินด้วยนะครับผมมันก็เลยต้องทำทั้งสองทางควบคู่กันไปนะครับผมทีนี้ถ้าถามว่าการจัดการเนี่ยถ้าเราใส่ปุ๋ยจนเยอะเกินไปเนี่ยถามว่ามีประโยชน์ไหมมันก็ไม่ได้มีประโยชน์มากขึ้นนะ ถึงแม้เราจะใส่แบบ ไม่หยุดไม่หย่อนเลยใส่แบบ 4-5 ครั้งไปเลยนะมันก็ไม่ได้ดีกว่าเดิมขึ้นไปนะครับเพราะว่า ก็เหมือนอารมณ์เหมือนเรากินข้าวอะไรเงี้ยฮะถ้าเรากินเยอะเกินไปนะครับผมเราก็อิ่มแล้วอิ่มได้แค่ กินได้แค่ที่เราอิ่มนะครับผมมันก็ไม่ได้เยอะเกินกว่านั้นแต่ข้อดีของการใส่ แบบหลายๆครั้งมันก็คือ เราก็มั่นใจได้ยิ่งกว่าแค่นั้นเองนะครับว่ามันจะไม่ขาดมันจะไม่หมดเนาะนะครับแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่า ในความคุ้มค่าของการดูแลเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่อะไรให้มันเยอะแยะขนาดนั้นนะครับผมเราใส่แค่ หนสองหนอย่างเงี้ยก็เพียงพอแล้วนะครับผมแต่เราต้องรู้จักการดูแลรักษารู้จักการจัดการให้มันแบบ ให้มันเหมาะสมให้มันกินให้หมดก็แล้วกันนะครับผมกลายเป็นว่า ความที่เรา ศึกษาตำรามาด้วยแล้วก็มาศึกษาในเรื่องของการทำด้วยเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจยิ่งขึ้นครับว่าเราควรใส่ตรงไหนเราควรใส่ตอนไหนและเราควรใส่มากน้อยเท่าไหร่นะครับผมมันจะทำให้เรานั้นลดต้นทุนนะครับผมท่านใดที่มีทุนมากนะใส่มากครั้งมันก็ดีกว่าอยู่แล้วล่ะครับแต่ปัญหาก็คือมันต้นทุนมันก็จะแพงขึ้นซึ่งมันก็ไม่คุ้มค่าเนาะปุ๋ยเนี่ยมันเป็นต้นทุนที่ค่อนข้างสูงแทบจะสูงที่สุดเลยในการทำนาเนาะนะครับไอ้เรื่องแค่สารเคมีป้องกันหรือการฉีดพ่นหรือการทำเมล็ดพันธุ์อะไรต่างๆเนี่ยผมถือว่าถูกกว่าปุ๋ยนะปุ๋ยเนี่ยหนหนึ่งมันจะแพงนะครับดังนั้นถ้าเราเซฟปุ๋ยได้แล้วเรามาให้ ธาตุอาหารอื่นๆที่มันสามารถทดแทนปุ๋ยได้หรือเบาปุ๋ยลงไปได้เนี่ยมันจะทำให้เรานั้นเหลือผลกำไรที่เยอะกว่านะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าการใส่ปุ๋ยเนี่ยถ้าถามผมผมก็ใส่แค่2หนครับท่านใดถามมาว่าใส่ปุ๋ย2หนพอไหม ก็เท่าที่ทำผ่านมาก็ไม่เคยใส่เยอะกว่านั้นนะครับก็ทำ2ก็ใส่2หนตลอดนะครับผมก็ได้เท่าที่ได้ก็เห็นตลอดกันนะครับผมก็เกินไร่เกินนาอยู่เหมือนกันนะครับผมก็อารมณ์ประมาณว่าถ้าเรารู้จักวิธีการใส่ให้มันตรงจังหวะที่มันกำลังหิวกำลังกินและถ้ามันไม่กินเราก็ไปกระแทกไปกระตุ้นให้มันกินให้ได้อย่างเงี้ยฮะถ้าเราทำตรงนี้ได้มันก็จะคุ้มค่ามากกว่านะครับผมวันนี้ก็เลย เอามาแชร์นะฮะวิธีการที่ผมทำเนาะมาตอบคำถามก็แล้วกันเนาะมาตอบคำถามว่าใส่ปุ๋ยกี่ครั้ง แล้วก็ฉีดยายังไงดูแลยังไงนะครับผมก็เท่าที่เห็น ผมไม่เคยกักวิธีการเลยนะครับผมดูแลระบบน้ำให้มันดีดูแลการใส่ปุ๋ยให้มันตรงจังหวะฉีดยาต่อเนื่องไม่ให้มันขาดช่วงฮอร์โมนใส่เท่าที่จำเป็น นะฮะก็มีประมาณนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้จริงๆเนาะถ้าฝนฟ้าตกหรืออากาศไม่ดีเราค่อยมาดูแลเพิ่มเติมหรือมีการระบาดของพวกหนอนแมลงอะไรต่างๆที่มันสุดวิสัยจริงๆเนี่ย เราก็ให้มาเพิ่มเติมแต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราป้องกันดีเนาะ มันเรื่องพวกนั้นมันก็จะน้อยนะครับเรื่องการระบาดต่างๆมันก็จะน้อยอยู่แล้วนะครับผมก็ เอามาเป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะครับผมการทำไร่ทำนาเนาะท่านใดมีคำถามสงสัยนะครับผมก็สามารถ เอามา สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้นะครับผมอาจจะพูดไวไปนิดนึงนะครับเนาะเนื่องจากว่า ไม่อยากให้วิดีโอมันยาวจนเกินไปนะเพราะไม่งั้นมันจะเป็นการแบบพูดเรื่อยเปื่อยไปนะครับผมก็เอาเป็นว่าวันนี้ท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมสงสัยตรงไหนนะครับผมก็สอบถามกันเข้ามาก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็เอาอัปเดต983นะครับผมให้ทุกคนทุกท่านได้ดูนะครับเนาะมันก็จะมีหลายบิ่งหลายแปลงหน่อยมันก็จะอาจจะไม่เท่ากันแต่ว่าสุดท้ายแล้ว มันก็จะได้เก็บเกี่ยวพร้อมๆกันนะครับผมก็เอาเป็นว่าวันนี้ ผมคงจะเอาประเด็นหยิบยกมาฝากแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม ท่านใดมีคำถามสงสัยก็ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมอยากให้ผมทำวิดีโอตรงไหนอยากให้ ผมมาพูดคุยตรงไหนนะครับผมก็ทิ้งวิดีโอทิ้งคำถามไว้ได้นะผมแล้วผมจะมาตอบคำถามให้ทุกคนทุกท่านก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้มหาแหม่งต้องขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ